สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่3นะครับเดือน12 2565นะครับผมคลิปนี้ก็มัดรวม4หน่อยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่2นะครับก็ถือว่า ตัวรูดนะครับก็ถือว่ามานะครับมาในตัวรองนะครับเนาะก็คือผมเน้นไปที่รอบปกติรองรอบพิเศษนะครับก็มาในรอบพิเศษแล้วก็ VIP นะครับผม สำหรับผลนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ ผลนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ630กับ91นะครับ ก็6ก็มาอยู่เลขหน้านะครับเป็นเพียงเลขเด่นนะครับผมเนาะ นี่ครับ ส่วน7ไม่มีนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับ339กับ87นะครับของเรามาเข้านะครับในตัวเน้นนะครับรุ่นที่7นะครับเน้นไปที่รอบพิเศษในตัวรองนะครับก็ถือว่ามานะครับ7887นะครับผม ส่วน39ไม่มีนะครับส่วนในรอบ VIP นะครับ523กับ15นะครับผม ของเราไม่มานะครับไม่มีนะครับในรอบ ปกตินะครับเนาะอุตส่าห์เน้นไปที่71นะครับออก15นะครับผม ส่วนนะครับแนวทาง VIP นะครับ427นะครับผมกับ994นะครับพี่427กับ94นะครับของเรานะครับมาเข้าในตัววิ่งลูดนะครับในตัวกลับนะครับ7227นะครับพี่ นะครับในรอบ VIP นะครับส่วนรอบปกติไม่มาน่าเสียดายนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับพี่สลับแนวทางนะครับนี่7887เนาะเข้าไป ก็มาในตัวเน้น1คู่นะครับแล้วก็มาสายวิ่งรูด1คู่นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับผมก็มีบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางของวันที่3นะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ของวันที่3นะครับก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับผม เมื่อวานนี้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับไม่ออกผลนะครับพี่ๆเนาะเจอกันอีกทีก็คือวันจันทร์นะครับเนาะแต่ว่าผมลงไปแล้ว1คลิปนะครับก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับสำหรับข้อมูลนะครับผม ฮานอยนะครับเม็ดเดียว ตัววิ่งนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ 0นะครับวิ่งไปที่0นะครับผม ส่วนสายรูดนะครับผมฟันไปที่เลข4นะครับเน้น ในรอบปกติ แล้วก็ลอง VIP นะครับผม สายรูดก็จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48แล้วก็49นะครับผม ส่วนในตัวเจาะ ตัวเน้นนะครับพี่ๆ ตัวเจาะตัวเน้นนี้ผมให้ไปที่40นะครับ 41 42นะครับ 43แล้วก็49นะครับ40 41 42 43 49นะครับสำหรับตัวเจาะนะครับ ส่วนนะครับผม หลักร้อย เลข3ตัวนะครับผมให้ไปที่241นะครับผม246นะครับ ก็ขอให้นะครับมีเฮงปังๆกันทุกคนก็แล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่นะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดไปแล้วนะครับแต่ว่าอยากเสี่ยงโชคนะครับก็แอดมีบ้านแนะนำนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผม สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้นะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ